สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้วหลังจากกินหมูกระทะเสร็จ ขณะนี้เวลา ทุ่มสิบนาที อิ่มแอแร่ ถนนบ่กว้างยังสิบ่ให้เขามาจอดอยู่เงินหลาย ย่างเป็นกิโลพู้นเดะข้อยก็บ่ย่างแหล้ว พ่อมีห้องน้ำบ่ <laughs> ในวัดอยู่ทางหน้าพู้น
แม่ยังก่อน
อึ๊บ มีหมุนหมุนคักแท้เรา เดินเดินเดิน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เต้นพระอาทิตย์ตัวนี่ <laughs> ผ้าแดง
แต่ว่าพากันด้านผู้ไก่ข้ามสะพาน แล้วเวอร์ คือยูทิลิตี้
แซ่บบ่พาหมูทะ
อร่อยอยู่
<laughs> เจ้ามุทะ ยังไงพ่ออามาแล้วนี่เห็นเต็นท์แล้ว <laughs> แม่ลงได้บ่ อันนี้ไฟเพิ่นนะคะเนี่ย เออนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวให้แม่ติ๋มเดี๋ยวไปก่อนอ่ะแม่
แล้วทวงที่ก็
เห็นบ่เห็นบ่ ค้อนไหม
นี่ล่ะ
โอเค สมบุกสมบันข้างนอกเฮาก็ได้ เอ้ย โอ้ยโอ้ยค่ะรถอีกซะละ
พ่อใหญ่หนวดดิ
อืมคันฝนตกนี่ขี้ตมเต็มเลยเด้อเนี่ยค่ะ <laughs> ขี้ดิน แม่
โอ้จะเป็นดื้อหน้าสูงคือ
แม่ ซอยแม่ไปใส่
กระเป๋า
ตกใจหมด ว่ามันลืม เฮ็ดนิสัยบ่
เขียนให้
มันแม่นทางบุญอยู่ทางพี่ แอดแอดอยู่ไหม
นี่นี่นี่ข้าวไก่
ว้ายอ้าวฉันยังพูน ให้อยากย่างไก่เต้นไหมพี่จอน
พี่เมตี้จะของแม่นี่แม่สีแดงๆนี่แม่
จอนก็ไม่เรียก
ต่อไฟไป มันต้องเสียบไฟตัน เอ้าอันปูนั่นนอนซะ เดี๋ยวป้ามา
ไปเอิ้นนั่นพ่อใหญ่หนวดมา
ใส่สอยเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวลืม พอเขาที่นวดเลยสิวะ ว้ายได้ลูกใหม่แล้วเหรอ
เต้นแม่เลยค่ะ
ไม่อันนี้ลูกลูกพี่ต้นน้ำ
เต้นอะไรหน่อย
ที่พ่อมาเลยเด้เมื่อกี้ยังเต้นใจเต้นฮอที่ตัวนี้บัด
อันพ่ออัน พ่ออันแล้วหนวดแล้วอยู่ไสวะพ่ออันคนขายที่ว่าขับรถให้พ่อกันใช่ไหมฟุกฟุกกี้สวัสดีครับลูกอันเห็นพ่ออันที่เราอันขับรถพ่อกันใช่บ่
ความดื้อของนางอ้ายกัดหูฉัน
เอิ้นมาให้แม่ติ๋มหน่อย
นวดมื้อนี้ก็นวดอีกเด้อค่ะ
นวด ไผ
นี่
บ่อันเลาสิมาแก้ให้อีกเที่ยหนึ่งเพราะว่าซ้ำแหมซ้ำแหมนวดไปรอบหนึ่งแล้ว
วันดีบอแม่แม่
ตามให้หน่อยลูก
นวดก็ต้องเออนวดก็ต้องมีซ้ำอีกบ่
เลาบอก บ่มันนวดบ่ทันแล้วแต่งหน้าก่อนมันย้านบ่ทันงานกรุงเทพ
นี่ยังพวก
พ่อพ่อแสงอยู่ไส
ฮะ
พ่อแสงเด้
เฮ้ยเราหลีอยู่เราบ่ทันได้มาดอก
ยี่อยู่ไสเย้
เราหลีอยู่เราเซอร์ไพรส์เราเซอร์ไพรส์
เห็นรถแล้วเห็นมอไซค์แล้ว
มอไซค์ก็มอไซค์ก็จอด
แต่ว่าบ่เห็นคน
เราอยู่นี่ล่ะ
มีน้ำโค้กเป็นตาแซ่บแต่ว่า
เอาแม่เอาแม่
กินมาแล้วขวดหนึ่ง
ดูดแม่เราจะกินข้าวหมู
มันไปกินหมูกระทะมา
ยำหอยแห้งเป็นตาแสบเนาะ
อิหยังเกาะ
มันได้กินแป๊บซี่เปิดแดดก็สีแสบวะ
กินบ่ล่ะ
กิน
กินตัวเนาะ
เดี๋ยวไปขอเงินแม่ยายติ๋มกัน
เอา
เพราะว่าพ่อพี่ปุ้ยบ่ถือเงินจักบาท
แสดงว่าไม่ยายติ๋มไม่ได้เห็นคลิปนั้น
คลิปไหน
คลิปฝากถึงยายติ๋มหน่อยนะคะ ให้พี่ปุ้ยถือเงินน้อย
เราบ่เบิ่งคลิป
ฝากความถึงอีแม่หลายคลิปแล้วเด้
เรา เราบ่เบิ่งคลิปแต่ว่าคันโพสต์เฟซเราเบิ่งอยู่
อืม
จ้า
เออแต่ถ้าโพสต์เฟซเราสิเห็นอยู่แล้วเราก็สิหัว
กินข้าวกับเอียงเกาะหมูกระทะ
ข้อหมูกับหมกหอย
หมักหอย
หอยนางรมตัวนี้
หอยหอยนางรมเอาแม่เอาแม่
มีสิอยู่จั่งใด
มันนี่ เป็นอย่างล่ะของน้ำร้อยไร
ของน้ำอยู่ไส
วัดเขาวัด
มีเพิ่งไปกินหมูกระทะมา
เดี๋ยววัดละก็คล้องแถวนี้แหละ
ต้องแตกแน่ๆเลย
ยางออกหนาห้านว่ามีประตูรอดใต้ห้านเนาะ
ไก่
เราแต่ห้านเหรอ
เอาวัดเลย
เข้าไปในวัดไกลไหมมืดไหม
มีไฟมันมีไฟให้อยู่
เพิ่นมีไฟอยู่มั้ย
แต่ก็มืดห้องน้ำมันมีไฟอยู่แต่ว่าทางย่าง
เมื่อคืนสดบักข้อจ้า
เนี่ย
ตีหนึ่งค่ะ
รู้เรื่องเลย
ว่าอยู่เห็นหวยประคอไผ
ปูด โอ้ย
กินว่าสวนน่ะมันสิขี้แตก
แน่นพุงอ้าแต่พวกเธอพากันนอนใส่ลืมถามตัวละ
ออกมาแตะหมองเก้าตอนเที่ยง
อ๋อ
สี่โมง
ออกมาแต่เที่ยงผมแม่นบ่
อุ้ยลูกใครเนี่ย
พัดเนาะ
น้ำ
โอ้ย
ผู้ไปเอิ้นพ่อแล้วบ่ลูก
ไม่อยากกินไม่อยากกิน
ยังครับ
เออเดี๋ยวจังหน่อยจังไปเอิ้นแล้วกัน
จักจะอยู่ไสแล้วบัดนี้
ร่อน
<laughs>
เราย่างไปใส่พอแสงกินแล้วกินกันเลียนครับไปอาบน้ำยังไม่หอมมึงยังนี่
พี่หอมไม่ได้ตัวใหม่เหรอ
ไม่ไม่อันนี้มาพี่ต้นน้ำ
นี่ลาเอาหมอนกับผ้าห่มไปไว้
อ๋อ โอ้ใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้วตัวนี้
อุ้ยขออุ้มด้วยหน่อย
อ่ะอมสิ
ซุ่มแล้วซุ่มแล้ว
เป็นแม่ติมบอก
เมื่อคืนนี่กัดหูฉัน
คือสิได้นอนบ่คืนจังว่าอีพ่อ
มันคือหอมแต่ว่า
หอมตัวค่ะ
สิ
ว้ายหอมกว่าอีฟูอีกอย่าไปจุบมันล่ะอย่าไปจุบมันอย่าไปจุบมันอย่าไปจุบอีฟูว้ายอย่าไป
ว้า
เราก็กินสาวตัวเนาะเราก็สิมาหาตัวเนาะ
อย่าไปจุบมัน
อาบน้ำลูกมาจุ๊บแม่
โอ้ยอีฟู
อย่าไปจูบอีฟูกแหละ
เฮ้ยโอ้มันเหม็น
เฮ้ย
โอ้โอ้
บ้านมาอย่างมาหอมแท้
เอาเอาแล้ว เอาเออตายอีฟู
อุ้ย มาอยู่กับผู้อื่นมาห้องมาอยู่กับไอ้ฟูห้อง
ไปใส่ไปหาพ่อไป ไปหาพ่อมึงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กันเขียว
ตุ๊กตามาอีกแล้วเอาอันนี้ลูกผู้ใดอันนี้ลูกใครอีก
อันนี้ลูกข่อยต้นนั่นน่ะ
คือมาอยู่นี่
ออกมาซอง เห็นแม่แล้วออกมาซอง
โอ้ได้ยินเสียงแม่
ฮะจะถามเอากับแม่พุ่น
เอาเต้นพี่จอนอยู่นี่แต่
ดีไกลเขาต้นขวางไหมตัวบอกใหญ่หนึง
แย่
โอ้ย
ไม่เอาไม่กัดน้องลูก
เว้ยตัวน้องก็เก่งนะคะตัวน้องก็เก่ง
อยากหยอกเขา
พี่จอน
จ้า
อยู่ติดกันไม่ได้ดูอบอุ่นมากเลย
เดี๋ยวเด้อ
คือตัวซอยกัน
ต้มจืดน้ำมันก็แซ่บ
ตุ๊กตามาอีกแล้ว
ถามกับแม่นะ
ขอขอข้อมูลก่อนนะเว้ย
ท่วมหัวท่วมหัวแม่กับลูกทั้งหลังรถเหรอ
มันคือไม่ยี่แหม่มแท้เอา แต่บางสีชมพูก็ไม่ยี่แหม่มคือกันเลยมันนี่นะ
มือมือเศร้านี่บอกเขาบอกว่าลงยางเลยค้นนั่นไอ้ตุ๊กตาขึ้น
ในตุ๊กตาขี้
เอาเขาคือบ่ทายคนเขาคือไปทายหมา
คือพ่อจะไปละเอ็ดมื่นก็ไม่ได้โง่เข้าบ้านเนาะ
มาที่ไหน
เอาหมาเลยยังในเต็นท์นะ
หมาแล้วหมาหมาแมม
อีหยังอ่ะ
พ่อโก้บอกว่าเอาขึ้นมาถ่ายคนคือถ่ายหมา
หมานี่แล้วค่ะยืน
หมาเลยอย่างอยู่ในเต็นท์หมาหมูแมมมาแหละ
บ่สนใจลูกสาวข่อยเลยโอ้บ่อยู่นำกันเบิดมื้อเนาะ
มื้อใดเขาสิได้โง่บ้านสิบห้าบ่
สิบห้า
ตัวอื่นบอก
เอามื้ออื่นก็โง่เลยเด้ล่ะ
อื่น
มัน
ร้อยเอ็ดเลยเด้ล่ะ
รอยเอ็ด
รู้หกสิบกว่าโลไปกลับก็สิร้อยเซา
สิบเอือนมันหางานหาสิบเก้าโลบุญ
เอาร้อยซ่าก็สิเป็นหยังถึงแต่กรุงเทพก็ยังไปแล้วเนาะ
โอ้ยผู้ขับมันเมียอยู่แล้วแต่มื้อนี้ก็เมียแอแลอยู่
บ่ได้แมนมันล่า
ก็จะกระจอดทาจอดรถบ้านแล้วสิไปขับให้ซ้ำนั่นหนึง
ให้ปุ้ยไปขับรถบัสมันวะเออเดี๋ยวค่อยไปขับรถบัส
เออจอดไปขับรถมา
สิสิค้นของในรถลงหลายเติบอยู่นะ
อ่ะพอเปียกมาแล้ว
เออ
ตุ๊กตา
จ้ะลูกนั่นก็ยังมาเป็นหยังคือบ่หวัดดีพอเปียกนี่หวัดดีเลยเด้อพี่น้องนี่
ขอบคุณตุ๊กตาอีกหน่อยสิ
เอฟ ซีนี่เอ้ยอย่า
ในรถมีแต่ตุ๊กตา
บ่หนูก็สวัสดีตลอดแหม
สิมาติ เอออย่ามาตีลูกสาวข่อยหลาย
มืออยู่
กูหาแต่ตุ๊กตามาให้
แม่นแหละมาทายตอนที่บ่ได้สวัสดีแล้ว
อยู่เมืองสวงกับสี่สิบสองโล
แม่นบ่ล่ะตำรวจหวัดดี
บ่
ทางบ้าน
ตลอด
แน่เดี๋ยว
เขาน่ะบอก
หลังกล้องแล้วก็ปกติ
แม่น อุ้ยแต่ว่า
เห็นบ้าน
ถ้ากลับมาจากพุ่นน่ะมัน
เห็นให้รู้อีกแล้ว
จักโลว่าเจ็ดสิบ
มามาเน่เน่
ตอนนี้
เดี๋ยวข้อยเช็กระยะมันก่อน
จะเป็นคน ไม่ดี
เมื่ออยู่หนองฮีน่ะหนองฮีมาบ้านน่ะมันประมาณเจ็ดสิบกว่าโล
พ่อจังไดเอามาอีกล่ะ บักหลายตัว
เอาที่เฮาบ่เมื่อยนะ
มื้ออยู่ทวัดนั่นแหล้ว
แต่ว่า อืม
เสียน
สามสิบสามสิบกว่าโล
เสียนตุ๊กตาพี่น้อง
เออมามามีมาให้แล้วแม่พอแล้ว
แล้ว
ใส่แล้วใส่แค่
เขาเจ้าบ่ให้ปลาแล้วบ่
เฮ้ยไปฮอดหมองฟากก็ว่าเฮ้ยบ่ต้องแล้วมันบอกเอาเขาบอกหยิบเอาเลยมันบอก
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
มึงบ่ต้องมึงบ่ต้องปลาแล้วมึงหยิบเอาเลยมันบอก